หลายอย่างมันทำให้เรารู้ว่าอาชีพเดียวไม่พอ ต้องมีอาชีพที่ 2 ต้องมีธุรกิจที่ 3 การหาเงินมันเปลี่ยนไป หาเงินเพื่อมาอะไร เพื่อได้ไม่มารบกวนคนอื่น เพื่อจะดูแลคนที่เรารัก เพื่อที่จะสามารถมีอิสรภาพทางการเงิน หาเงินเก่งไม่พอ ควรจะต้องลงทุนให้เก่งด้วย และให้มันงอกเงยในอนาคต หลายอย่างมันทำให้เรารู้ว่าอาชีพเดียวไม่พอ ต้องมีอาชีพที่ 2 ต้องมีธุรกิจที่ 3สำหรับใครที่สนใจเรื่อง LPF นะครับ สนใจเรื่องการลงทุน สนใจเรื่องอยากจะมีธุรกิจที่ 2 กิจการที่ 4 ตั้งใจฟังดีๆนะครับ วันนี้มีโอกาสนะฮะ มาที่หัวหินแห่งนี้มาพบนะฮะ พี่ส้มโค้ชลินนี่แล้วก็แม่อ้อยนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ ทราบมาว่าทั้ง 3 ท่านและทางสมาชิกสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องของ LPF แล้วก็ INDEEM มีคำถามอะไรอยากจะถามไหมครับ
มีแน่นอนค่ะคุณก้อง วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะคะสำหรับทีมงาน Hero Online ของพวกเรานะคะ ตรงนี้ก็มีทีมผู้นำของทีมงาน Hero Online ซึ่งสมาชิกมีคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของ LPF ที่อยากจะถามโดยตรงจากคุณก้องนะคะ วันนี้ส้มขอเริ่มก่อนละกันนะคะ คุณก้องคะตัว LPF เนี่ยมันคือโปรเจกต์อะไรคะแล้วก็มันมีความพิเศษยังไงคะ
ครับก่อนจะโม้เรื่อง LPF ก็ขออธิบาย LPF F ก็คือ Future Future ก็คืออนาคต คือพวกเราเนี่ยมีโอกาสได้ทำ INDEEM มาแล้วประมาณ 3 ปีกว่า ซึ่ง INDEEM เนี่ยมันก็เติบโตบริษัทที่เติบโตตามลำดับของเขา แล้วก็มีแผนเป้าหมายที่จะ IPO ภายใน 3 ปีต่อจากนี้ นั่นหมายความว่าพอบริษัทหนึ่งเติบโตแล้วเนี่ยเราก็อยากจะใกล้ชิดกับทีมของเรามากยิ่งขึ้น เราก็เลยทำ INDEEM Holding ขึ้นมา ภายใต้แนวคิดที่ว่า LPF ก็คือธุรกิจแห่งอนาคต อยากให้ทุกคนเนี่ยมาใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น เป็นมากกว่าคนรู้จักกัน เป็นมากกว่าคนทำงานร่วมกัน เรามาเป็นหุ้นส่วนกันกับธุรกิจของอนาคตกับ INDEEM Holding ซึ่ง INDEEM Holding เนี่ยมีหน้าที่ไปลงทุนในธุรกิจแห่งอนาคต อะไรที่เป็นอนาคต อะไรที่เป็นประโยชน์ของพวกเรา เรามารวมตัวกันและแสวงหาธุรกิจร่วมกัน สิ่งที่เราโฟกัสณตอนนี้ก็คือเราโฟกัสในคริปโตเคอเรนซี โฟกัสใน Meditech ก็คือว่าการแพทย์สมัยใหม่ การตรวจไม่แน่ในอนาคตคนไทย อาจจะมีการตรวจ โควิดได้ดีขึ้น อาจจะมีวัคซีน อาจจะมียาป้องกันสมุนไพรได้ อันนี้ก็เป็น Meditech เราสนใจใน CBD จากกัญชาและกัญชงสมุนไพรไทย เราสนใจในอีกหลาย ๆ อย่างนะฮะที่เป็นธุรกิจของอนาคต ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นอ๋อเราสนใจในคริปโตเคอเรนซีด้วยฮะเราสนใจหลาย ๆ อย่างฮะในเรื่องของที่เป็นของอนาคต เพราะฉะนั้นเรามาเป็นหุ้นส่วนกัน โดย LPF เนี่ยเป็นแคมเปญเป็นแพ็กเกจเนี้ยที่อยากจะให้หุ้นกันไปเลย เพื่อที่เราจะได้พูดกันได้ว่าเราอะเป็นหุ้นส่วนกัน ครับ
อืม
ค่ะ แล้ว200หุ้นนะคะมีประโยชน์อะไรนะคะพอดีมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับก็เป็นหุ้นส่วนกันเป็นสตาร์ทอัพก็เป็น early stage ก็อาจจะว่าเรามาเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มแรกๆของ founder ของบริษัทที่มีอนาคตแห่งนี้200 หุ้นก็เก็บไว้เหมือนเรามีเมล็ดพันธุ์ที่หยอดมันเอาไว้รดน้ำพรวนดินเข้าไปด้วย vision ด้วยการกระทำด้วยผลงานแล้วสักพักวันที่มันออกดอกออกผลคือวันที่อินดีมเข้าตลาดอินดีมโฮลดิ้งเข้าตลาดมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เราเพาะเอาไว้แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ให้เรามั่งคั่งในอนาคตได้อันนี้คือเป้าหมายที่วางเอาไว้ครับ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะคุณก้องก็คือ สิทธิพิเศษระหว่าง ที่เรามี200หุ้นแล้วนะคะ
ครับ
เรายังมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งคือเรื่อง point แล้วก็เรื่องของโทเค็น
ครับ
เราจะได้รับสิทธิพิเศษอย่างสองอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ
ครับอย่างที่บอกนะครับก็คือ INDEEM เนี่ยเมื่อ3ปีกว่าที่แล้วเนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นบริษัทที่ เข้าสู่วิธีการที่ทำให้ทุกคนมีรายได้ด้วยกระบวนการทางดิจิทัลที่ทำให้มันง่ายยิ่งขึ้นให้ทุกคนสามารถใช้ออนไลน์ตั้งแต่วันแรกที่เราทำจะสังเกตว่า INDEEM ก็จะมีวิธีการต่างๆมีกระบวนการต่างๆที่ให้สมาชิกเนี่ยทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นคำถามก็คือว่าโทเค็นคืออะไร INDEEM Point คืออะไรนั่นหมายความว่าเวลาเราไปเซเว่นใช่ไหมครับเราก็จะมักได้รับถามว่าเก็บ point ไหม ใช้ point หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ครับอินดีมก็เช่นกันนะฮะเราก็มี INDEEM Point ซึ่งเราก็สามารถที่จะใช้ใน Ecosystem หรือในระบบของเราเพื่อใช้จับจ่ายใช้สอยได้และไอ้ point นั่นน่ะณวันหนึ่งมันเอาไปแลกกับบริษัทอื่นๆได้กับที่อื่นๆได้เพื่อให้เราสามารถที่จะเป็นเรื่องของการเงินแห่งอนาคตแล้วมันก็สามารถเอาไปลงทุนในประเทศและต่างประเทศได้เช่นกันอันนี้คือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เพราะฉะนั้นเรื่องก็จะเป็นเรื่องของอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นแต่เราจะทำให้มันเกิดวันนี้แล้วเราเติบโตไปด้วยกันสำคัญคือขั้นแรกเราต้องเป็น หุ้นส่วนกันก่อน เราต้องเป็นสมาชิกกันก่อนเราต้องเป็นเพื่อนกันก่อนเราต้องมี
ใช่
LPF แล้วก็เป็นความตั้งใจจริงๆคืออยากจะมอบให้โดยไม่ได้ อยากให้มีเป้าหมายร่วมกันคือสำเร็จร่วมกันก็อยากให้ทุกคนมาเป็น LPF ร่วมกันครับ
อืม
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้การมอบให้เนี่ยสมาชิกจะได้รับใบหุ้นด้วยใช่ไหมคะคุณก้อง
ก็ ทางพี่โจ้และคุณโอมก็ มันมี Account อยู่แล้วเรา User แล้วก็ Password เข้าไปเหมือนเวลาเข้าไปที่ INDEEM ฮะมันมีที่ที่จะเป็นเช็คได้ว่าเรามีชื่ออยู่ เรามีหุ้นอยู่เรามีจำนวนหุ้นอยู่เพื่อทุกคนจะได้มั่นใจแล้วก็ดูไว้อุ่นใจพร้อมๆกันครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ 5 ธุรกิจแห่งอนาคตที่ INDEEM Holding จะไปร่วมลงทุนด้วยเนี่ยที่คุณก้องเกริ่นมาก็มีทั้งตัวคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสกุลเงินของเราเอง
เป็นไปได้สูงครับ
อันที่ 2 ก็เป็น INDEEM Group
ครับ
ที่มีความเติบโตแล้วก็กำลังจะเดินเข้าสู่ตัว IPO
ใช้คำว่าอีก ไม่กี่สัปดาห์เราคงต้องพูดถึงเรื่องของ IPO Roadmap 96 เดือน 26 เดือนนับต่อจากนี้ครับ
สุดยอดเลยตัวที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของตัว CBD ที่มาจากกัญชงกัญชา
จริงๆตอนนี้คือว่าตอนนี้เราก็มีความร่วมมือแล้วระหว่างน่าจะเป็นบริษัท network บริษัทแรกที่เราสามารถจำหน่าย CBD จากกัญชงถูกต้องตามกฎหมายครับเป็นที่แรก
ค่ะ แล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวการแพทย์สมัยใหม่
ครับผม
ซึ่งเทคโนโลยีเราก้าวทันอยู่แล้ว
ครับเราก็มีโอกาสไปคุยกันหลายๆบริษัทเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมท่องเที่ยวปีหนึ่งมีนักท่องเที่ยวประมาณ40ล้านคน40ล้านคนเนี่ยต่อจากนี้ไปภายใน3ปีจากเนี้ยมันอาจจะลดลงสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าทำให้คนไทยเนี่ยเที่ยวไทยกันมากยิ่งขึ้นนี่คือเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกคือแต่ละประเทศเนี่ยการเดินทางระหว่างประเทศจะน้อยลงสิ่งที่ต้องขับเคลื่อนก็คือว่าทำให้คนในประเทศทำให้เกิดการท่องเที่ยวในประเทศมากยิ่งขึ้นอันที่2คือในประเทศเราเนี่ยมีโรงแรมระดับดีๆเกิดขึ้นมากมายในอนาคตเนี่ยโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแต่โรงแรมโรงแรมเนี่ยจะบวกกับโรงพยาบาลเพราะคนไม่อยากไปโรงพยาบาลเจ้าของโรงแรมหลายๆที่เนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนตัวให้เขาเป็น wellness เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะนี่คือจุดลงตัวตรงที่ว่าทำยังไงให้โรงแรมดีๆทั่วประเทศเนี่ยปรับเปลี่ยนจากโรงแรมบวกโรงพยาบาลแล้วก็สามารถมีกิจกรรมบางอย่าง มีการแพทย์บางอย่างหลายๆอย่างเข้าไปอยู่ในโรงแรมได้อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เราไปคุยเอาไว้แล้วก็กำลังเดินหน้าต่อไปครับ
แล้วก็ตัวที่ 5 ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในกระแสมากเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ
ครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่เราสนใจมากๆเลยแล้วก็ลองดูว่าสินค้าของอินดีมเนี่ยผลิตภัณฑ์หลายอันเนี่ยมีเพื่อดูแลคนเหล่านี้จริงๆเพราะว่าพวกเราเองอนาคตเนี่ยประเทศก็จะเป็นสังคมผู้สูงอายุมากยิ่งขึ้นใช้คำว่าคนสูงอายุแต่ว่าดูสดใสกว่าวัยดูโค้ชลินนี่เป็นต้น <laughs> เวลาไม่เคยทำอะไรโค้ชลินนี่ได้นั่นหมายความว่าคนในอนาคตเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็อยากจะอายุยืนยาวขึ้นอยากจะสุขภาพดีขึ้นเราไม่อยากแก่ เราไม่อยากตายสิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องมีก็คือว่าของคนไทยนี่แหละครับผมว่าสมุนไพรไทยเสริมอาหารแบบไทยเนี่ยต่อจากนี้ไปเราควรจะเอาของอันเนี้ยไปในระดับโลก เราจะเอารอยยิ้มเอาสมุนไพรเนี่ยไปต่างประเทศนั่นหมายความว่าเราก็มีสมาชิกอินดีมที่อยู่หลายประเทศทั่วโลกนะตอนนี้ณวันนี้เรามีกว่า 29 ทั่วประเทศทั่วโลกที่เป็นสมาชิกอินดีมนั่นหมายความว่าถ้าต่อไปในอนาคตเนี่ยสินค้าของอินดีมภายใต้แบรนด์ใดก็ตามเราควรที่จะไปต่างประเทศได้แล้วมันหมดเวลาแล้วถึงการที่เราจะเอาธุรกิจหรือเอาสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยอย่างเดียวเราควรจะนำสินค้าของประเทศไทยความเก่งของคนไทยสมุนไพรที่ณตอนนี้ได้รับการนิยมไปทั่วโลกเนี่ยออกไปสู่ระดับโลกได้แล้วภายใต้การนำไปของสมาชิกอินดีมทั่วโลกที่มีอยู่ตอนนี้อันนี้คือภาพฝันของอนาคตที่เราอยากจะให้ทุกคนเดินทางไปด้วยกันอยากจะไปด้วยกันอยากจะเป็น หุ้นส่วนทางธุรกิจซึ่งกันและกันอยากจะเติบโตไปด้วยกันนี่คือเป้าหมายของพวกเราครับ
ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นธุรกิจแห่งอนาคตที่น่าสนใจมากๆ ท้ายนี้ค่ะ อยากให้พี่ก้องช่วยฝากให้กับคนที่เขาอาจจะแบบกำลังมีความสนใจเรื่องของตัว LPF อยู่ แล้วก็บางคนก็เอ๊ะจะยังไงดีนะ ทำไมถึงจะต้องมี LPF เก็บไว้สัก1 LPF เป็นอย่างน้อยคะ
ก็ อยากจะผมว่าทุกๆคนครับตอนนี้หลายอย่างมันทำให้เรารู้ว่าอาชีพเดียวไม่พอต้องมีอาชีพที่2ต้องมีธุรกิจที่3การหาเงินผมเชื่อว่ามันเปลี่ยนไป ถ้าเรารู้อนาคตมากเท่าไหร่หรือเราให้อนาคตเกิดขึ้นวันนี้เราคงหาเงินได้ดียิ่งขึ้นหาเงินเพื่อมาอะไรเพื่อได้ไม่มารบกวนคนอื่นเพื่อจะดูแลคนที่เรารักเพื่อที่จะสามารถมีอิสรภาพทางการเงินเพื่อเราสามารถที่จะสร้างประโยชน์จากสิ่งที่เรามีแต่มันไม่สำคัญเท่ากับการหาเงินและการเก็บเงินแล้วก็การลงทุนผมเชื่อว่าการลงทุนเป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความอุ่นใจทั้งตัวเองและก็ครอบครัวของเราท่านบอกครับว่าหาเงินเก่งไม่พอควรจะต้องลงทุนให้เก่งด้วยถ้าลงทุนแล้วคิดว่ามีหลายอย่างให้เลือกเนี่ยผมก็อยากให้ LPF เนี่ยเป็นตัวเลือกของสักทางหนึ่งเพื่อให้เราสามารถที่จะลงทุนและให้มันงอกเงยในอนาคตอย่างน้อยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าสิ่งที่เราลงไปวันนี้ ในไม่กี่ปีข้างหน้ามันก็จะเป็นผลตอบแทนที่เราสามารถที่จะเติบโตไปด้วยกันได้ครับ
ก็วันนี้นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ถือโอกาสขอบคุณพี่ก้อง ขอบคุณโปรเจกต์ดีๆ แล้วก็ขอบคุณอินดีมนะคะสำหรับโอกาสดีๆที่อยากจะแบ่งปันให้สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ
ครับ
ขอบคุณพี่ก้องมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ